สวัสดีค่ะ สวัสดีซีแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ คลิปนี้พบพ้อกันในคลิปหวยรายวันเด็ดๆอีกแล้วนะผู้ชมจะปล่อยสูตรลาวพัฒนาและก็ฮานอย ของงวดวันจันทร์ที่ 11 พฤศจิกายน 2567 นะคะ มื้อนี้ พบพ้อในบรรยากาศสีเขียวนะผู้ชม ผู้ใดเข้ามาแล้วมักชอบตัวเลขของช่องแพรพารวย บ่ว่าจะเป็นสูตรรัฐบาลไทยหรือว่าสูตรหวยรายวันนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยเด้อค่ะเด้อเพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ทั้งช่องได้นำเสนอนะคะ สูตรรายวันเดินดีหรือนำชมงวดที่ผ่านมาจะไม่เบิ่งก่อนนะคะ ในคลิปนี้จะมีสูตรแม่ริมโขง สูตรของอาจารย์ยอดแล้วก็สูตรพ่อโพธิ์ชัยให้ได้พิจารณาคือเก่านะคะ จะไม่เบิ่งสูตรแม่ริมโขงงวดที่ผ่านมาก่อนนำชม งวดที่ผ่านมาแต่ก็รั่วอีกแล้วนะคะเน้น3น้อยพิเศษปกติแล้วก็ VIP นำชมแล้วก็ฟันไปที่ลาวพัฒนาเป็นสูตรมัดรวมนะคะ แตก2น้อยรวดเลยนะคะงวดที่ผ่านมาแตก เทิงน้อยพิเศษเทิงน้อย VIP นำชม พิเศษเลขที่ออกคือ357นะคะ57ตัวนี้มาเต็มๆตรงๆน้ำชม VIP เลขที่ออกคือ065นะคะ6556ผู้ใด ได้กลับไว้ยินดีนำอีหลีนะคะสำหรับฮานอยบ่ผิดหวังนะคะลาวพัฒนา เฉียดฉิวแต้มเดียวอีกแล้วน้องชมเป็นที่น่าเสียดายคักนะคะ เน้นให้6446ตัวนี้นะคะ เลขกระโดดขึ้นแต้มเดียวเป็น47นะคะ เน้นให้64เลขล่างออก63นะคะเฉียดเทิงบนเฉียดเทิงล่างน้ำชมงวดที่ผ่านมาสายวิ่งสายแลนบ่ผิดหวังนะคะ ฟัน4กับ5มาเต็มๆนะคะ งวดนี้สูตรแม่ริมโขงคัดชุดเต็มออกมาให้ได้ พิจารณาอีกแล้วคุณผู้ชมในงวดนี้ จัดชุดเต็มเน้น3น้อยพิเศษปกติ VIP คือเก่านะคะ ในงวดนี้เลขวิ่งเลขแล่นจัดให้มี6กับ9จัดชุดเต็มให้งวดนี้11ชุด11หางเน้นๆนะคะ คือ06 26 86 96 46 97 39 19 09 29แล้วก็59เนาะค่ะเน้นให้5ชุดหางคือ26 86 39 09แล้วก็59นะคะสำหรับชุด2ตัวก็จัดให้เน้นๆเน้นให้เน้นหนักให้5ชุด5หางคือเก่านะคะ เลข3ตัวงวดนี้คัดให้4ชุด4หางมี659 586 126แล้วก็906นะคะมักชอบสูตรแม่ริมโขงแคปหน้าจอไว้พิจารณาได้เลยท่านผู้ชม แล้วก็ในคลิปนี้นะคะมีสูตร ของอาจารย์ยอดให้ได้พิจารณาคือเก่านะคะ หลังจากงวดที่ผ่านมาท่านผู้ชมสูตรอาจารย์ยอดจะไม่เบิ่งก่อนนะคะ งวดที่ผ่านมา อาจารย์ยอดคัดให้เฉียดฉิวแต้มเดียวท่านผู้ชม เพิ่น จัดให้62เลขกระโดดขึ้นแต้มหนึ่งเป็น63นะคะเลขวิ่งเลขแล่น มาสลับกันท่านผู้ชมวิ่งเน้นบนมาล่างนะคะสูตรอาจารย์ยอดเพิ่นจะคัดให้น้อยๆเน้นๆอีกคือเก่านะคะ เดี๋ยวจะไม่ให้เบิ่งเต็มๆเลยนะคะสำหรับสูตรอาจารย์ยอดงวดนี้ นี่คือชุดเต็มสูตรอาจารย์ยอดท่านผู้ชม เพิ่นจะจัดให้ชุดเต็มน้อยๆเน้นๆแบบนี้นะคะเทิงชุด2ตัวชุด3ตัวแล้วก็ชุด4ตัวนะคะ มักชอบแคปหน้าจอไว้ได้เลยท่านผู้ชม และในคลิปนี้นะคะจะมีสูตรพ่อโพธิ์ชัยให้ได้พิจารณาคือเก่านะคะหลังจากงวดที่ผ่านมา พอเฮาเน้นหนักให้22ท่านผู้ชม เลขวิ่งเลขแล่นเพิ่นกับฟันที่3กับ2นะคะเลขวิ่ง มาเต็มๆนะคะเลขจับคู่ ออกเลข6ตัวคือ12นะคะเฉียดฉิวแต้มเดียวท่านผู้ชม สำหรับชุด2ตัวนะคะ งวดนี้จะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใดซีเฟนช่องพิจารณาเอานะคะแนวทางก็มีเขาแน่หลุดแน่นะคะแต่เลขพอเฮากะเดินดีหลายอีหลีท่านผู้ชมไผบ่เชื่อกลับไปเบิ่งย้อนหลังได้เลยนะคะบ่ว่าจะเป็น สูตรแม่ริมโขงหรือว่าสูตรพ่อโพธิ์ชัยนะคะเลขรายวันนี้เขาดีเดินดีโดนๆจะหลุดนะคะ สำหรับพ่อเฮามื้อนี้พ่อเฮาจะฟันให้เน้นๆหน่อยๆไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของพ่อเฮาให้พ่อเฮา confirm ให้พร้อมๆกัน ได้เลยค่ะ ค่ะพ่อมื้อนี้ตามแนวทางลาวพัฒนาฝากแฟนช่องนะคะในงวดวันจันทร์ที่11พฤศจิกายนนะพ่องวดที่ผ่านมางวดวันที่8เฉียดฉิวแต้มเดียวอีกแล้วนะพ่อเนาะ พอเฮาเน้นย้ำให้นะคะเลขเบิ้ล22เลขออก12นะคะ โอ้เลขกะ เขาแน่หลุดแน่เป็นธรรมดานะพ่อแต่เลขวิ่งเลขแล่นพอเฮาฟันไปที่เลข2กับเลข3กะมาเต็มๆนะพ่อเลขมาออก63โตเก่าอยู่หั่นแหล้วเนาะพ่อเนาะลาวเนาะ
63ออกดูดู
แม่นเอางวดนี้เป็นของงวด วันจันทร์นะคะก็ธรรมดาตัวเลขอะเขาแน่หลุดแน่นะพ่อแต่ส่วนมากจะเดินดีเนาะสูตรพ่อเฮาเนาะงวดนี้วันจันทร์ฟันตัวใดเนี่ยค่ะพ่อจับคู่โลดค่ะ
ครับ อ้าวจับคู่ แก้มือใหม่เอ่อ
ค่ะ
อ่า48
งวดนี้ได้48ค่ะพ่อ
59
48แล้วก็59ค่ะ
14ที่มันออกงวดน่ะมันลงท้ายด้วย7
ค่ะแล้วก็14นะพ่อ
1 เออ14 8 1 3 8 1
เดี๋ยวนะ48 59 14แล้วก็อะไรนะ
31
แล้วก็31
ครับ 24
แล้วก็24ค่ะ
14เอาเลยได้เนาะเอาแล้วบ่
ค่ะเอาแล้ว
24 92
แล้วก็92ค่ะพ่อ
ครับ 79
แล้วก็79ใช่ไหมพ่อ
7 7 79
แล้วก็79ค่ะ
อ่ะ ครับ
6ชุด6หางมันบ่พ่อหรือ7ชุด
ครับ
7ชุดนะมีหนูทวนก่อนเด้อเด้อพ่อเด้อมี48 มี59 มี14มี 31 24 92แล้วก็79ถึกบ่พ่อ
ครับ ครับ อ่า ครับ
โอเคเน้นตัวไหนเนาะพ่อตัวเน้นเน้นไหม
เน้นก็เน้น48
เน้นฟันไปที่48ค่ะพ่อ
14
แล้วก็14ค่ะ
59
แล้วก็มี59ค่ะพ่อ
ครับ
โอเคเน้น3ชุด3หางนี่บ่พ่อ
ครับ13ครับ
แล้วก็31นะ
แมน
31ค่ะ โอเคเลข3ตัวมีบ่พ่องวดนี้
ตัวพ่อก็เฮ็ด952
เดี๋ยวนะพ่อนะ
เออ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหนู
ครับ
โอ้ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวกำลังวุ่นๆรถอยู่เนาะค่ะ รถหลายเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อพ่อเด้อ
อ่า ครับ
หาลบเสียงรถก่อนใกล้ถนนรถหลาย
อ่า อ่า
เพิ่นมีงานนะพ่อมันจะวุ่นเนี่ยจักหน่อย
ครับ
เออ อ้าวย้ำเลข3ตัว
925
3ตัวคือ925นะพ่อ
ครับ
แล้วก็ มีจักชุดพ่อเลข3ตัว
เลขสามตัวพ่อให้925กับ597
ค่ะ
เออสองจุดครับ
925กับ597นะพ่อนะ
ครับ
2ชุด2หางนะพ่อ ที่พ่อเฮามักหลายๆอ่ะชุดใดพ่อเลข3ตัวหรือมักซ้ำกัน
เลขสามตัวนี่มัก925
ที่พ่อเฮามักหลายคือ925เนาะพ่อเนาะเน้นย้ำดอกจันไปที่925เนาะ
ครับ
ผู้ใดมักก็ตัดเลนได้เลยแต่ว่าเลข92พ่อเฮาก็ตัดให้แล้วเนาะพ่อเนาะ
เลข
แต่เลข25บ่ทันตัดเนาะพ่อ ถ้าผู้ใดมักตัดเอาโลดเนาะเลข25เนาะพ่อเนาะ
แต่บ่ค่อยเป็นแต่ว่าก็กันไว้ล่ะว่า
อืม
ที่เด่นๆนี่เลยก็คือ59 48 14
ค่ะ อ๋อค่ะ ก็
เอาอีกชุดหนึ่ง814เพื่อติดเลขสามตัวจ้ะ
แล้วก็อีกชุดหนึ่งคือ814ก็มักหลายๆคือกันเนาะพ่อ
ครับ
งวดนี้ขอให้ได้ขอให้มาขอให้เลขพ่อเฮากลับมาเข้าจังๆมาตรงๆเนาะพ่อเนาะให้แฟนช่องได้โชคได้หมานกับพ่อค่ะขอบพระคุณพ่อหลายๆเด้อพ่อเด้อที่แบ่งปันแนวทาง
ครับ ครับ
ให้พ่อสุขภาพแข็งแรงก็ให้โชคให้หมานตลอดไปค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชม กะคงจะได้ยินแล้วนะคะเสียงที่พ่อเฮาฟันธง confirm ให้นะคะ งวดนี้พ่อเฮาฟันธงให้น้อยๆเน้นๆอีกแล้วท่านผู้ชม งวดนี้เป็นของงวดวันจันทร์ที่11พฤศจิกายน2567นะคะพ่อเฮาจัดชุดให้มี48 59 14 31 24 92 79แล้วก็กันไว้ชุดหนึ่งคือ2หาท่านผู้ชมพอเฮาเน้นหนักให้4ชุด4หางคือ48 59 14แล้วก็31นะคะ มักชอบพิจารณาเอานะคะสำหรับชุด2ตัวน้ำชมชุด3ตัวงวดนี้พอเฮาคัดให้3ชุด3หางคือ925 597แล้วก็814นะคะมักชอบพิจารณาเอาด้วยค่ะเด้อเพื่อจะแม่นเพื่อจะมาเพื่อจะมีดวงสมพงษ์กันอีกนะคะ งวดนี้ผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟังได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะบ่ว่าจะเป็นสูตรแม่ริมโขงสูตร พ่อโพชัยหรือว่าสูตรอาจารย์ยอดกะ ขอให้ทุกท่านทุกคนจงมีโชคมีชัยโชคโชคมันมานิ่งปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ